สวัสดีค่ะ ดีเจจ๊ะโอ๋นะคะ One Minute วันนี้ค่ะจะมาพูดถึงวิธีทำให้เราดูสดใสสดใสนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ สาม ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือพยายามนอนเยอะๆค่ะ บางคนแบบว่าดูซีรีส์หลับดึกนอนน้อยเฮ้ยหน้าเราก็จะโทรมแน่นอนนะคะ พยายามลองปรับปกติเราดูซีรีส์ตอนดึก เราก็นอนสัก สี่ห้าทุ่ม แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมานิดนึงเพื่อมาดูซีรีส์ตอนเช้า แบบนี้ก็จะช่วยให้หน้าของเราดูไม่โทรมได้แน่นอนค่ะ สองนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มไปเลยวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรอย่างน้อยค่ะ การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราดูสุขภาพดี หน้าของเราก็ดูไม่โทรมนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อสามนะคะ นั่นก็คือไม่ต้องเอาเรื่อง toxic หรือว่าเรื่องเครียดต่างๆนะคะ มาเก็บสะสมในใจค่ะ พยายามข้ามมันไปนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีความสุข พอเรามีความสุข เราก็จะดูสดใสสดใสนั่นเองค่ะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับทริคง่ายๆ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ